สวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้เราจะ มาดู การจัดการอย่างหนึ่งในการที่กำจัดของเหลือในสวนนะครับ พวกทางมะพร้าวเศษจันทร์นะครับ ว่าเราทำยังไงนะมาดูครับ เราจะใช้การใช้เครื่องย่อยนะครับ ในการย่อย นี่นะครับ นี่ครับเศษหลังจากย่อยครับ อันนี้ก็เปลือกก็จะใบก็จะมันนิ่มอยู่แล้วครับ ก็จะย่อยไม่ค่อยได้ไอ้พวกแข็งๆพวกทางมะพร้าวครับ หรือว่าลูกมะพร้าวที่มันทุยนะครับ หรือว่าที่โดนกระรอกเจาะนะครับ เราก็มาย่อย แล้วเราก็อาจจะเกลี่ยๆหรือเอาไป เป็นวัสดุคลุมโคลนต่อได้นะพวกนี้ครับ มันจะย่อยสลายแต่เราอย่าไปทำอย่าปล่อยให้กองมันหนาๆนะครับ เวลา เพราะกองหนาจะเป็นที่อยู่ของด้วงครับ เราก็เกลี่ยๆออกไปครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักเราพามาดูอีกกองนะครับ อันนี้เราก็เตรียมกองไว้ฮะ อันนี้ก็จะมีบางส่วนที่เราจะไม่ได้ย่อยนะครับเขาเรียกกระบอกมะพร้าวนะแถวนี้เขาจะเรียกกระบอกมะพร้าว อันนี้เราจะเก็บไว้ไปทำงานศิลปะนะไปเพ้นท์นะครับ ไปเพ้นท์สวยๆได้นะครับตรงนี้ นะครับเป็นงานศิลปะของเด็กนักเรียนนะครับ นี่ครับอย่างเงี้ย มันโค้งสวยพอดีเราก็จะเก็บไว้เป็นทำงานศิลปะ ส่วนพวกก้านพวกนี้นะครับ เราบางครั้งเราก็จะเอาไปเหลาเป็นก้านขายได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลังจากที่ย่อยแล้วเป็นไงบ้างครับมาดูกันครับ นี่ครับ อันนี้เป็นไงฮะ จริงๆแล้วเราก็แค่ไปผสมทำเป็นปุ๋ยหมักต่อได้ทันทีเลยนะพวกนี้ครับหมักอีกนิดเดียวก็ย่อยแล้วนะฮะ จะดีมากเลย ก็คือเราก็เน้นเรื่องการที่เราจะไม่ เอาสิ่งที่ เราใส่ไปในดินก็คือปุ๋ยนะเอาออกจากสวนเรานอกจากผลผลิตเราอย่างเดียวนะที่เราจะออกจากสวนที่เหลือ มันก็คือเงินที่เราใส่ลงไปนี่แหละครับ ว่า เพราะว่าถ้าเราขนออกไปหรือไปเผาทำลายทิ้งเนี่ยมันก็เหมือนเราเผาค่าปุ๋ยค่ายาที่เราใส่ลงไป นะครับ นะฮะ นี้ก็เผื่อเป็นแนวทางของเพื่อนๆนะครับ ที่จะใช้ในการจัดการสวนตัวเองนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ